สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้พบกับช่องคนรักเรือยนต์นะครับ ตอนนี้ พามาดูเลื่อยนะครับ ตัวนี้ MS 381ตัวนี้ก็พามาดูอะไรเก่านะครับ แล้วก็อะไรใหม่ แล้วก็มาดูครับว่า เลื่อยตัวนี้ถ้าว่าขายนะครับ จะขายในราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ได้เปิดหน้าไม้ไว้ก็ทดลองนะครับ ก็แต่งโซ่ให้มันเสมอกันทั้งสองด้าน เพื่อจะไม่ให้มันชิงนะครับ การผ่าไม้จะได้ตรง ตัวนี้ก็เป็นข้อของเดิมนะครับ ข้อของเดิมแล้วก็เสื้อสูบ ที่ซื้อมา ก็เป็นของถูก วันนี้ก็เป็นใส่ ข้อ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็เสื้อ 1,500 นะครับ แล้วก็ลูกสูบ300ตัวนี้ของเดิมมันเป็น น่าจะเป็นเลื่อยไต้หวัน ก็มาซื้ออะไร เพิ่ม ก็ประมาณ 3,000 ซื้อเครื่องมา 2,000 ก็ 6,000 แล้วก็มาบวก ตอนนี้บวกคาบูแทไปด้วย ก็มีคนถามนะครับว่าจะขายไหมอันนี้ มันถ้าว่าตีเป็นราคาก็อยู่ประมาณ 9,000 นะครับ 8,000 9,000 ก็ไม่อยากขายนะครับ เพราะมัน ลงตัวสตาร์ทตอนเช้า มัน การ slow หรือว่าอะไรมันก็นิ่งแล้ว ไม่ต้องจูนเพิ่มเลย ถ้าว่าจะ แก้ไขก็ มีเพียงสเตอร์นะครับ เพราะมันเป็น สเตอร์เฟือง ถ้าว่าเป็นสเตอร์แหวนการผ่าไม้มันจะนิ่งกว่าแล้วก็ประหยัดน้ำมัน ตอนนี้ก็ชนบาร์30ก็ มันไม่ปวดหลังนะครับ ถ้าเราผ่าไม้ใหญ่หรือว่าผ่าไม้เล็ก การที่เราใส่บาร์ยาวๆ เราจะไม่ต้องก้ม ก็ลดการปวดหลัง แต่เลื่อยใหญ่นะครับ ถ้าผ่าไม้เล็ก มันจะมีแรงกระชากนะครับ มันก็จะทำให้เราผ่ายากนิดนึง มันก็จะกระชาก ถ้าไม้เล็กๆก็ ใช้เลื่อยเล็กๆ ตัวนี้ก็ พามาดูนะครับ วันนี้ ก็ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็พามาดูนะครับ อ๋อ ไอ ตัวนี้มันเป็นเลื่อยเก่านะครับ ตอนนี้381มันไม่ทำเลย ถ้ามีก็เป็น382 382ตัวนั้นมันเป็น พอร์ตในเสื้อสูบมันจะคนละแบบกัน ตัวนั้นจะตัดเร็วนะครับ ถ้าโค่นไม้ตัดไม้ตัดทั้งวันนี่ รู้ว่าตัดเร็วพูดได้ง่าย382มันสุดยอดนะครับ สำหรับการ ตัดแล้วก็382นี่ มันลดน้ำหนักมา ตัวนี้หนักประมาณ7โลนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเปล่า382ก็6โลต้นๆนะครับ มันเบากว่าเลื่อยเบากว่าเราก็เหนื่อยน้อยกว่านะครับ แต่ถ้า381นี่จะไปในทางผานะครับ มันมีน้ำหนักเมื่อผ่านิ่งผ่าสนุกกว่านะครับ เลื่อยเบาๆเราก็ต้องมีแรงกดนะครับเราก็ต้องกดแต่ เลื่อยหนักๆเราก็ปลากองให้มันตรงร่องนะครับแล้วก็ดึงตรงๆครับ สำหรับการผ่าก็ดึงไปข้างหน้านะครับแล้วก็ดึงกลับนะครับ ดึงให้มันตรงร่องไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากๆครับ